ไม่มีอะไรมากค่ะ ประทับใจประโยคเดียวที่พูดว่าพี่ดูยุ้ยแล้วพี่ก็ซื้อเลย พี่ไม่เช็ค เอาเป็นว่าพี่ไว้ใจยุ้ยแล้วพี่ถูกชะตา ส่งมอบรถคันนี้ให้กับพี่แบงค์นะคะ เป็น Civic eHEV RS ค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
แล้วจังไดคะ รู้สึกยังไงบ้างวันนี้หนูดูแลเป็นยังไงบ้าง แล้วอะไรที่ทำให้พี่รู้สึกว่า
คือ
คนนี้แหละที่ดูแลฉัน
จริงๆอ่ะพี่ดูใน TikTok แล้วก็ดูอ่าของ Honda มาเยอะ แต่ว่าพี่ๆแบบสังเกตก็คือพี่พี่ไลฟ์ไปเจอของยุ้ยพอดีแล้วเห็นเห็นถึงแบบ
ค่ะ ค่ะ
energy ในการขายของแล้วเรารู้สึกว่าเอ๊ะเขาพูดแล้วเขาดูจริงใจจังแล้วพี่ก็เลยแบบมั่นใจที่จะเลือกซื้อของในในทางสื่อออนไลน์หรือว่าจองผ่าน
ถูกค่ะ
TikTok โดยใช้เวลาแค่
ขนลุก
ห้าถึงสิบ นาทีในการจองกับน้องเขาเพราะว่าเราดูผ่านๆมาในหลายคลิปแล้วเขาดูพูดตรงไปตรงมาแล้วก็ดูจริงใจในการที่จะขายสินค้าด้วยเราก็เลยกล้าที่จะซื้อของออนไลน์กับเขา
ใช่ค่ะ อ่าชัดเจน จะ คนลุกคนลุกคืออยากจะบอกว่าจริง ๆอ่ะเราขายเราเราขาย character ที่เป็นเราอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ารู้สึกว่าพี่แบงก์ก็น่ารักมากๆ จนวันนี้ให้ของขวัญไปแล้วให้ให้ทุกอย่างไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยคือสิ่งหนึ่งที่เราต้องมีเนาะคือความจริงใจ
อืม จ้ะ
แล้วก็ขอบคุณพี่แบงค์มากๆที่เอ่อมอบโอกาสให้ยุ้ยได้ดูแลได้มีรายได้นะคะ แล้วก็เป็น Civic คันแรกของยุ้ยด้วยนะคะก็ขับขี่ปลอดภัยทุกเส้นทางนะคะ
อืม ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอให้ขนเงินขนทองเข้าบ้าน อันค่ะขายอย่างขายเฮงๆปังๆ ขอบคุณที่มาเป็นรอยยิ้มให้กับหนู ขอบคุณที่มาเป็นลูกค้าที่น่ารักให้กับหนูนะคะ
ขอบคุณเช่นเดียวกันครับขอบคุณครับยุ้ยขายดีๆนะคะ
นะคะขอบคุณค่ะ
เลิกงานค่อยมีลมหายใจเป็นของตัวเอง เหงา